สวัสดีค่ะยายแรม Channel มาแล้วนะคะ จาก USA ค่ะ มื้อนี้มานั่งเล่นหน้าบ้านค่ะมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งดอกไม้งามนำมาเบิ่งคนหล่อนำแหงคนหล่อเล่นกล้องเล่นกล้องเล่นกล้อง นี่ค่ะ ดอกไม้ดอกไม้สวยๆดอกไม้สวยหน้าบ้าน มานั่งเล่นหน้าบ้านนะคะมาเบิ่งดอกไม้งามๆนำค่ะอุ้ยดอกตุ้มๆเบิ่งเลย สวยเนาะค่ะเนาะ ช่วง summer นี่ก็สิงามงามดอกไม้ค่ะพวกนี้ดอกงามงาม ปลูกอยู่หน้าบ้านมีสองกอ นี่ค่ะ กำลังเป็นตุ้มๆกำลังบ่ทันได้บานบานเบิด กำลังเป็นตุ้มๆ นี่แหละค่ะชีวิตเมียฝรั่งกับปลูกดอกไม้ไว้เบิ่ง
บ่มีหมู่
ดูแลดอกไม้ไปเห็นบ่คะดอกไม้งามงามดอกไม้อยู่บ้านหน้าบ้านยายแรมสองกอ กำลังงามงาม ปลูกดอกไม้ไว้ เบิ่งของเจ้าของเองดอกค่ะ มันงามของเนาะเห็นบ่คะมันงามสีแดงก็คือสิไคแน่อยู่
ถ้าเป็นดอก
มาอยู่อเมริกาจะ5 ปีแล้วค่ะพี่น้องบ่ได้ไปไสก็อยู่แต่เรือนแล้วก็เลี้ยงลูกไปนี่ล่ะคือชีวิตของเมียฝรั่งเนาะค่ะ เห็นไหม ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย แต่ว่าบ่ทันได้ค่ำ Hi Easton Hi <laughs> ย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ
มันยาง
ละหน้าบ้าน หน้าบ้านช่วง summer นะคะ ตัดหญ้าแล้วก็สบาย บ่มีหมู่ค่ะบ่มีหมู่หาหมู่คุยในเพื่อน YouTube นี่ล่ะค่ะ บางคนก็ทักมาหายายแรมเนาะบอกว่า <laughs> เพื่อน YouTube มันคุยทาง YouTube บ่ได้เนาะค่ะเพื่อนๆก็ทักมาทาง Messenger ของ Facebook เนาะค่ะก็ติดต่อก็คุยกันได้ก็ม่วนเด้ค่ะ นี่ล่ะชีวิตเมียอเมริกาเนาะค่ะ ชีวิตเมียต่างแดนฝรั่งต่างแดนบ่มีหมู่ ก็
นี่ล่ะค่ะให้กำลังใจทุก
มีหมู่ทาง Facebook สิ่งทุกอย่าง แบบว่าจุดประสงค์อันเดียวกันเนาะค่ะเฮ็ด YouTube บ่อยากบ่นหยังดอกค่ะ <laughs> เรื่องรายได้ของบน YouTube นี่โอ๊ยจะแม่นบ่อยากจะเว้าค่ะ ถ้าเอาความบันเทิงเอาความสนุกน่ะแม่นอยู่ เนาะค่ะ แต่ว่าให้สิเอาร่ำเอารวยทาง YouTube คือสิเป็นไปบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า เราบ่แม่นดาราดังเนาะค่ะพี่น้อง บ้านค่ะเบิ่งอันนี้แปลงบักพริกตายไปเบิดแล้วพี่น้อง บักพริกของยายแรมตายไปเบิดแล้ว <laughs> มื้อนั้นหิมะตก มื้อนั้นหิมะตกต้นบักพริกไปเบิดเลย โอ๊ยยายแรมสิได้ปลูกบักพริกใหม่แล้วค่ะ ปลูกต้นบักพริก ไปเบิดเลย เอามื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ให้กำลังใจเพื่อนๆ
มาทักทายซื่อๆ
เพื่อนๆ YouTube นำกันเด้อค่ะ คนที่บ่มีหมู่ยายแรมก็บ่มีหมู่คือกันก็มีหมู่ทาง YouTube แล้วก็หมู่ทาง Facebook นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่ต่างแดนเนาะค่ะ ชีวิตจริง ชีวิตจริงของเมียฝรั่งนี่ก็คือเป็นคนต่างด้าวนะคะ คือคนต่างเคยอยู่ประเทศไทยเนาะค่ะเรามาอยู่อเมริกาเราก็เป็นคนต่างด้าวเดะค่ะ
คือเราอยู่
ต่างด้าวก็มาอยู่ก็ ไปหางานก็สิลำบากแหน่ ไปได้ก็แค่พวก ร้านที่แบบว่า เฮ็ดร้านอาหารไปจั่งซี้น่ะค่ะ สิไปเฮ็ดบริษัทแบบใหญ่ๆโตๆมันก็บ่ได้เนาะค่ะ ก็มาเว้าส่ำนี้ล่ะค่ะ
หมู่เนาะ
มาให้กำลังเป็นกำลังใจเด้อค่ะ
เป็น
ขอบคุณหลายๆที่มาคอมเมนต์ให้ยายแรมเด้อค่ะ ยายแรมลงคลิปคุมื้อก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ให้ทุกมื้อคือกันค่ะ อย่างช่องเทยไทยอเมริกานะคะ แล้วก็พี่จูรี่เนาะค่ะ พี่จูรี่คันทรีเนาะค่ะ โอ๊ย ก็น้องกบอเมริกาลาสเวกัสเนาะค่ะ ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.